เล่นว่าวทำให้ฝนแล้งจริงไหม สวัสดีนะครับ คอนเทนต์หิวเล่า EP ที่ 2 วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเรื่อง เล่นว่าวแล้วทำให้ฝนแล้งจริงไหม สำหรับคอนเทนต์หิวเล่านะครับก็จะเป็น คอนเทนต์ใหม่ของช่องพวกเรานะครับ ผมพยายามจะทำคอนเทนต์นี้ออกมา ในช่วงที่ ไม่ได้เล่นว่าวนะครับ คอนเทนต์หิวเล่าก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องจีปาถะของคนเล่นว่าว ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปครับอาจจะสอดแทรกสาระบ้างไม่สาระบ้างนะครับ ก็จะพยายามทำออกมานะครับ สำหรับคอนเทนต์หิวเล่าเนี่ย ก็ไม่ได้จะมาเกี่ยวกับเครื่องดองของเมานะครับก็เป็นการหิวก็คืออยากจะเล่าอ่ะ มีอะไรอยากเล่าก็จะเอามาเล่าให้ฟัง ในคอนเทนต์หิวเล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ใหม่ของช่องพวกเรานี้นะครับ ในวันนี้ EP 2 นะครับผมก็จะมาพูดเรื่อง ความเชื่อที่ว่า เล่นว่าวแล้วทำให้ฝนแล้งนะครับจำได้ไหมครับใน EP แรกของเราเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของตำนานการเล่นว่าวนะครับผมเล่าถึง ผีฟ้าพญาแถนนะครับ ได้รบกับพญาคันคากนะครับ สุดท้ายการรบดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับ แล้วก็ มีการเจรจา สงบศึกในตอนท้ายนะครับ ทั้งฝ่ายพญาแถน แล้วก็พญาคันคากนะครับ ก็มาเจรจาสงบศึกกัน นะครับ โดยที่พญาแถนเนี่ย ก็ยอมให้พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำเพื่อให้เกิดฝนตกลงมาอย่างโลกมนุษย์ โดยพญาแถนเนี่ย ก็ ร้องขออาณัติสัญญาณ จากทางพญาคันคากนะครับว่า บนโลกต้องการฝนเมื่อไหร่ ก็ให้ จุดบั้งไฟขึ้นไปบอกนะครับ จุดบั้งไฟขึ้นไปบอกพญาแถนแล้วพญาแถนเนี่ย ก็จะให้พญานาคเนี่ยขึ้นไปเล่นน้ำได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อ สิ้นสุดฤดูฝน นะครับบนโลกเนี่ยก็จะไม่ต้องการน้ำฝนอีกต่อไปนะครับ ทางพญาแถนเนี่ยก็ร้องขออาณาสัญญาณอีกเหมือนกันนะครับว่า ถ้า ต้องการให้ฝนหยุดตกเนี่ย ทางพญาแถนร้องขอว่า ให้จุดให้เล่นว่าวนะครับ ให้เล่นว่าว ติดสนูหรือว่าติดโหวตเข้าไปนะครับ โหวตก็คืออุปกรณ์เป่าที่เกิดเสียงนะครับเป็นเครื่องดนตรีอีสานนะโหวต นะครับ ให้เล่นว่าวแล้วเกิดเสียงลักษณะนี้ครับ ผูกติดขึ้นไปนะครับพญาแถนได้ยินเนี่ยก็จะหยุดปล่อยฝนลงมานะครับ ฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยครับ เราก็จะหยุดเล่นว่าวกันในช่วงปลายปีนะครับประมาณ ประมาณเดือน 11 เดือน 12เนี่ยครับ ก็จะเริ่มเล่นว่าวกันแล้วครับก็คือช่วงลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับลมหนาวนั่นแหละนะครับ เมื่อลมหนาวพัดมาเนี่ย เราก็จะ เริ่มเล่นว่าวกันแล้วครับและช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ฝนก็จะไม่ตกเข้าสู่ฤดูหนาวเป็นช่วงเก็บเกี่ยว ข้าวในนานะครับ ในช่วงเก็บเกี่ยวครับเราไม่จำเป็นต้องการน้ำนะครับข้าวไม่จำเป็นต้องการน้ำ แล้วก็การมีน้ำในนาเนี่ยมันทำให้การเก็บเกี่ยวเนี่ยทำได้อย่างยากลำบากครับ เราเลยมีการละเล่นแบบเนี้ยเพื่อ สื่อถึงนะครับเป็นความเชื่อสื่อถึงว่า ให้ฝนหยุดตกนะครับ ฉะนั้นครับ การที่เรามาเล่นว่าวในช่วงฤดูแล้งหรือว่าเล่นว่าวในช่วงฤดูฝนเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเลยเชื่อว่า มันจะทำให้ฝนแล้งครับเพราะ เล่นว่าวติดสนูเนี่ย มันคือการให้อาณสัญญาณกับพญาแถนครับว่าไม่ต้องปล่อยฝนลงมานะ ใช่ไหมครับ แต่ในช่วงฤดูแล้งฤดูฝนเนี่ยเราต้องการฝน ในความเชื่อของคนแก่คือมันเลยไม่ควรต้องเล่นว่าวไง คุณจะไป บอกให้ไม่ต้องปล่อยฝนทำไมอ่ะ ในเมื่อเขาต้องการฝนใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องจริงเรื่องเท็จเราก็ไม่รู้แต่ ความเชื่อพวกนี้ครับ มันก็มีในสังคมนะครับ มันไม่แปลกครับที่เขาจะเชื่อแบบนี้นะครับ และ ผมพูดถึงการเล่นว่าวแบบติดโหวตนะครับ อันนี้เราอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เราอาจจะคุ้นตาแค่ว่าวใส่แอกว่าวใส่สนู ใช่ไหมครับ แต่ว่าวติดโหวตเนี่ยความจริงมันมีนะครับ ที่เวียดนามเนี่ย มีการเล่นว่าวเขาเรียกว่าวขลุ่ยว่าวขลุ่ยเวียดนามว่าวขลุ่ยเวียดนามเนี่ยครับ ลักษณะ ของตัวให้กำเนิดเสียงเนี่ย มันเป็นลักษณะเครื่องมือแบบขลุ่ยเลย ลักษณะคล้ายๆโหวตเราอะครับแต่อันใหญ่กว่านะครับไปหาดูกันได้ใน YouTube อะนะครับ ลักษณะว่าวติดโหวตผมว่า เขาอาจจะสื่อถึงว่าวขลุ่ย ว่าวขลุ่ยเวียดนามเนี่ยแหละนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันครับ แต่สำหรับผม ไม่เชื่อหรอกว่า เล่นว่าวแล้วมันจะทำให้เกิดฝนแล้งอะครับ แต่ใครจะเชื่อก็ผมเคารพนะผมเคารพการ ความเชื่อต่างๆเนี่ยผมก็เคารพมันคือเสน่ห์ครับผมชอบเรื่องพวกเนี้ยเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงแต่ชอบไหมผมชอบ ความเชื่อ พื้นเมืองความเชื่อแบบตำนานอะไรพวกเนี้ยผมชอบฟังอยู่ละ ครับมัน เสริมสร้างจินตนาการดีนะครับ มันมีประโยชน์นะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเป็นเรื่องจริงก็ช่างมันครับไม่ใช่ประเด็น แต่มันมีประโยชน์ครับมันเสริมสร้างจินตนาการ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 2 ของคอนเทนต์หิวเล่านะครับ ก็ถ้าผมมีเรื่องอะไรที่อยากจะเอามาเล่า อยากจะหยิบมาเล่าเบาๆ ไม่ต้องตัดต่อมากนะครับ ก็จะหยิบมาเล่าใน คอนเทนต์หิวเล่าใน EP ต่อๆไปนะครับ หิวเล่าก็จะเป็นคอนเทนต์ประมาณนี้แหละครับ ก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ คอนเทนต์เล่นว่าวซึ่งเป็นคอนเทนต์หลักของช่องพวกเราอยู่แล้วนะครับ เจอกัน EP หน้าครับผม กับคอนเทนต์หิวเล่า EP ที่ 2 วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ